งู สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องหลาวเงินเมืองยางนะคะ วันนี้ก็ อืม จะไปไหนเอ่ย มีหมวก มีเสื้อคลุมพร้อมไปไหนนะ วันนี้พร้อมไปไหน <laughs> วันนี้เราจะไปไหนกันเอ่ย เดี๋ยวปิดประตูค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นไปบ้านพี่สะใภ้นะคะ พี่สะใภ้เมื่อกี้พี่สะใภ้เอ่อพี่ทักมาว่าพี่อยากกินอะไร จะทำอะไรนะ เอ่อเขาเรียกอะจอทางนี้ <laughs> ทางนู้นเขาเรียกอะไรไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวไปถามพี่สะใภ้ก่อนอันนี้ต้องหลังมันไม่รู้จริงนะ ต้องไปถามพี่สะใภ้ว่าจะทำอะไร แล้ว ตอนนี้ก็จะเดินขึ้นไปบ้านพี่สะใภ้นะคะ แล้วก็มันจะมีอะไรบ้างหรือแบบเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะ แล้วก็น้องหลาวเงินแต่งตัวมาขนาดนี้ จะไปไหนอะ <laughs> แต่งตัวมาขนาดนี้ไม่น่าจะไปบ้านแค่พี่สะใภ้ ไปบ้านพี่สะใภ้ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวขนาดนี้ <laughs> เสียงเด็กกิ๊อุ้ยถนนคือไม่ดีเลย ดูถนน <laughs> เมื่อกี้เดินมาขนาดนี้เลยนะคะโอ้ทางเล็กๆ เดินขึ้นไปบ้านคุณป้านะคะ มาแล้ว นี่จะเอามอเตอร์ไซค์ออกมา จะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปนะครั้งนี้ ขี้เกียจเดินแล้วอ่ะ ขี้เกียจเดินน้องหลาวเงินไปฉีดวัคซีนมาแล้วเมื่อวาน เข็มที่สองแล้วนะคะ เข็มที่สองแล้วเจ็บมาก มือเจ็บมาก <laughs> แล้วก็แบบรู้สึกว่าฉีดเมื่อวาน ฉีดเมื่อวานใช่ไหมน้องหลาวเงินจะแบบโอ้ขี้เกียจแบบอยากนอนแบบไม่อยากทำอะไรเลย มือมันเจ็บแล้วก็มันเมื่อยแบบเมื่อยทั้งเนื้อทั้งตัวยังไงก็ไม่รู้ อืม ก็เลย อุ้ย <laughs> ผม วันนี้ก็เลยจะ เอ่อ จะออกไป อ๋อ เมื่อกี้น้องเหล่ายังไม่บอกเลยว่าจะไปไหน บอกว่านั่งมอเตอร์ไซค์ไปขี้เกียจเดินด้วย จริงๆน้องเหล่าเงินเนี่ย น้องเหล่าเงินกับพี่สะใภ้อาจจะไปนา ไปไล่ไปนานะฮะ อืม ก็จะพาทุกคนไปไล่ไปนาแล้วน้องเหล่าเงินแต่งตัวขนาดนี้ ก็คือแต่งตัวขนาดนี้ไปทำอะไร <laughs> ถ่ายรูปค่ะ <laughs> น้องเหล่าเงินถ่ายรูปค่ะ แต่งสวยขนาดนี้แต่ถ่ายรูปนะคะ ดูดูดูน้องเหล่าเงินกับพี่สะใภ้นี่คือแบบแตกต่างมาได้ไง <laughs> ทุกคน ดีนะเพิ่งออกบ้านเอง ยางรั่ว ยางแบนเลย <laughs> มอเตอร์ไซค์ยางแบน ยางไม่แบนหรอกมันน่าจะ แตก นั่นแหละ <laughs> เย้วันนี้ออกบ้านอีกวันหนึ่งนะคะ อืมพอได้ออกนี่ออกออกออกทุกวันเลย <laughs> ถ้าไม่ออกก็คือไม่ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านนะคะก็คือน้องหลาวเงินจะไปนาแหละน้องหลาวเงินกับพี่สะใภ้จะไปนาแล้วก็คือเราจะทำอาจ่อทางนู้นเขาเรียกอะไรอะแล้วน้องหลาวเงินถามพี่พี่สะใภ้พี่สะใภ้ก็บอกเราไม่รู้เหมือนกันอ๋อไม่รู้เหมือนกันวะไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเขาเรียกอะไรก็คืออาจอนั่นแหละมันจะเป็นเหมือน อ่าเอาอะไร เอาผัก อะไรอะ เอาข้าวโพดมาชุบแป้งทอดอะไรเงี้ยเออเขาก็เรียกขนมเหมือนกันเนาะอืมนั่นแหละก็จะทำนั้นกินนะแล้วก็จะเอาไปเอาผักจะไปเอาข้าวโพดที่ นาน้องหลาวเงินนะคะที่ไร่ น้องหลาวเงินเขาข้าวโพดตอนนี้มันยังไม่แก่มันยังไม่ขนาดนั้นมันเพิ่งแบบ ออกไปเนี่ยมันก็น่าจะกินได้แบบมันไม่แข็งทางนี้เขาจะปลูกเอ่อข้าวโพดแข็งนะคะมันไม่ใช่ข้าวโพด อ่าอะไรอะ นุ่มๆอ่ะอืมนั่นแหละมันเป็นข้าวโพดแข็ง ก็เลยต้องกินตอนมันเพิ่งออกเนี่ย มันถึงจะอร่อยแต่ถ้ามันถ้ามัน มันเก่มันแก่แล้วมันก็จะแบบแข็งๆไง มันก็จะแข็งแข็งแข็งนั่นแหละอืมก็เลยจะไปเอากันเลยไป โอ้ทางไป
บ่เคยดีนะ อยากทำเหรอ
ถึงแล้วนี่ ถึงแล้ว <laughs> โอ้ถนนยากมาก ถึงไร่ข้าวโพดไร่ข้าวโพดไม่ใช่อ๋อไม่ใช่วะไม่ใช่ไม่ใช่ไร่ข้าวโพดนะคะคือเป็นที่นาแหละแต่ว่ามันพื้นที่มันเหลือก็เลยปลูกข้าวโพดนะปลูกข้าวโพดไว้ เราก็เลยจะมาเก็บข้าวโพดจ้า นี่พี่สะใภ้เรานะ
สวัสดีค่ะ
หายไปหลายคลิปละทุกคนคิดถึงกันเลย <laughs> ทุกคนคิดถึงพี่สะใภ้กันมากเลยไม่เห็นคิดถึงน้องหลงกันบ้างเลยฮะ
อ๋อ เหรอ
อืมเดี๋ยวเราดูข้าวโพดกันว่าจะ
แน่ใจนะว่านี่เป็นของเรา
ใหญ่แค่ไหน นะแน่ใจ
ไม่ใช่ของคนอื่นนะ <laughs> ถ้าเก็บผิดได้โดนด่าแน่ๆเออ
เออของของเราแหละ <laughs> ของเราแหละ มาค่ะทุกคน แล้วก็ จะเริ่มเดินเข้าไปเก็บกันเลยนะคะ เอาตรงนี้แหละเนาะ เนี่ยเอาตัวนี้เลย มันจะเล็กแหละ ใช่ของเราหรือเปล่า
อืม ใช่หรือเปล่า เอาดีๆนะเธอ <laughs> เดี๋ยวโดน ปาหิน
เก็บผิดที่ผิดทางเดี๋ยวโดนเขาด่า เอานี่แหละเอาข้างนอกนี่แหละ
อันนี้น้อยๆก็นะไปเอาใหญ่หน่อยสิ นี่มันเล็กเกิน
มันจะได้ไม่ไม่แข็งไง
อืม เดี๋ยวถ้ามันเล็กเกินมันไม่มีเมล็ดเยอะ งู
ไปไหน
งูไม่มีหรอกมั้ง
โอ้
พี่จะบอกว่างูคงไม่มีหรอก
ตกใจหมดเลย ขาสั่น
พี่แกจะถามว่าคงไม่มีงูหรอกมั้ง
เอ อกลัวเลยอะไม่กล้าเข้าเร็ว โอ้ย รีบๆเอารีบๆเอา
แกล้งนะคะ โดนไปแล้วช็อตหนึ่ง
ตอนแรก
ทำไมต้องรีบขนาดนั้น
กลัวแล้วไง ก็บอกว่ากลัวงูอยู่กันไง ขอเนาะ
โอ้ย เอาอีกหน่อยสิ ถึง
สะพายแกล้งเราซะละโดนแกล้งซะแล้วเลยนี่ เมื่อกี้เพิ่งดูอะไรที่มันเป็นงูอยู่ เสียวชิบหาย
เห็นหน้างงๆแล้วปลุกให้ตื่นซะหน่อย
มันไม่อยากเข้าไปแล้วมัน ทางนั้นมัน ตื้อๆแหละ มันมัน
มันรก
มันรก <laughs> ไม่กล้าเข้า
ยาวตรงนี้ แต่งสองห้องก็พอมันนิดหน่อยก็พอแล้ว แน่ใจนะว่าเป็นสวนเรา
แน่ใจอันนี้เสร็จละ
อืม <laughs> ถามซ้ำไปซ้ำมานะคะเผื่อผิด <laughs> เก็บผิดอะโดนแน่
ไม่เลือกพอละ <laughs> กลัวละ ไปกันเลย นี่นะคะได้แล้วข้าวโพดของเราเอาไปสี่เขาเรียก สี่อะไรอะ ทางนี้เขาเรียกฮงนะคะสี่ฮงนะคะ
ห้อง
ทางนู้นเขาเรียกอะไร <laughs> ไม่รู้แล้วอะ นี่เด้อจ้า
เป็น
ข้าวโพด
เป็นก็เรียกเป็นลวงลวงอะเรียกว่าไง
ไม่ไม่ไม่
อันนี้ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อะ ข้าวโพดในสวนน้องหลาวเงินจ้า
เนี่ยตอนนี้
นี่ไปเราเก็บแค่นี้นะคะมาไล่มานามาแค่นี้ค่ะบรรยากาศอะไรก็วันนี้ฝนตกนะคะมืดครึ้มครึ้ม ก็เลย ได้แค่นี้แล้วก็กลับบ้านไปทำของกินกินกันนะคะไม่ได้กินของกินเอาไม่ได้ทำของกินกินประมาณ สองสามวันแล้วแหละกับพี่สะใภ้ ก็เลยเอาไป
ไปละ
เพิ่มน้ำหนักค่ะวันนี้ลดหุ่นลดหุ่น <laughs> ไป กลับบ้านค่ะ
เนี่ยเมื่อกี้มอเตอร์ไซค์เราจอดตรงนู้นนะนางบอกว่าไล่นางอยู่ตรงนู้นแล้วพาเราเข้าไปเออเกือบแล้วเกือบแล้วเธอ
เดินกลับเดินกลับ เกือบเอาของคนอื่น <laughs> จ้า
มันก็ไม่มีที่แดนไหมเนาะไม่มีที่กั้นไว้ไงก็ไม่ค่อยจะรู้ว่าไหนเป็นของใครอะ
ไม่เขารู้แต่เราไม่รู้
<laughs> ใช่เขารู้แต่เราไม่รู้
เออนั่นแหละ
เราอะน่าจะรู้ปลูกก็มาปลูกแต่ก็ลืมไง
ลืมแล้วไงพอมันโตมาแล้วมันเหมือนอันเดียวกันหมดแล้วไงเราไม่รู้แล้วอ่ะเออ
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
เดี๋ยวเราไปเจอที่บ้านกันเลยค่ะ ก็คือเราไปฉีดวัคซีนมาใช่ไหมสองรอบอ่ะ สอง สองครั้งมันก็จะได้ไปใบ ฉีดวัคซีนมาเนี่ยแบบนี้เลย <laughs> อันนี้ของ พี่ชายนะคะ ใจสามตันนะคะเจ้าและสักคุณนิดก็คือยี่สิบเจ็ดปีค่ะแล้วก็ มีแบบเออ อยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะเขียนเขียนไว้หมดเลย ก็คือใบฉีดวัคซีนนะคะได้ละ แล้วก็จะไปปริ้นแบบเป็นแข็งๆออกแบบแบบนี้มาเลยของน้องหลังมันก็ปริ้นมาแล้วนะคะอยู่ที่บ้านค่ะยังไม่ได้นั่นเลย ได้ใบฉีดวัคซีนแล้วค่ะทุกคน โอ้ฉีดเมื่อวานเจ็บมากคือเข็มแรกยังไม่เจ็บขนาดนี้นะเข็มเมื่อวานนี่แบบ แทงเข้าไปเนี่ยเจ็บเจ็บแบบ <laughs> หน้าน้องแบบ <laughs> ทุกคนแบบเออพี่ฟองแก้วเขาเห็นอู้ดูหน้าน้องเหล่าเงินแล้วแบบ เจ็บมากอะไรเงี้ย <laughs> ก็คือมันเจ็บนะมันเจ็บมากเลย เสร็จแล้วจ้าทุกคนเตรียมของเสร็จแล้วนะคะกลับมาเตรียมของเลยอาจจะไม่ถ่ายให้พี่ๆทุกคนได้ชมกันนะ <laughs> เพราะมันมีมีอะไรมากนะ ทุกอย่างคือซื้อมาไว้หมดแล้วมีแบบอันนี้เป็นผักอะไรนะ ใบบัวบกแล้วก็มีถั่วฝักยาวแล้วอันนี้เป็นถั่วอะไรนะเขาเรียกถั่วอะไรอะ ถั่วอะไรไม่รู้ อันนี้น้องหลาวก็ไม่ชอบกินนะ อันนี้
โถฝัง
ถั่วผาง เออ นั่นแหละ อันนี้จะเป็นกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบที่ชอบมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นหมักน้อย หมักน้อยนี่ <laughs> หมักน้อยนี่คืออะไรอะหมักหมักน้อยอะภาษาไทย อันนั้นแหละ แล้วก็ <laughs> อันนี้จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะอาลู
มันฝรั่ง
มันฝรั่งไม่ใช่เฟรนช์ฟรายนี่มันฝรั่ง และนี่ก็จะเป็นเอ่อหอมแดง แล้วนี่ก็ข้าวโพด นี่ก็จะเป็นข้าวโพดที่เรามานะคะ แล้วก็จะมีแป้งส่วนผสม แป้งที่เราจะ
ชุบ
ชุบทอด
ทอด
แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วย อันนี้จะเป็น <laughs> น้ำจิ้มสามรสนะ แต่ว่าเราจะใส่อ่าน้ำอ่ามะขาม มะขามไปด้วย มันจะเหมือนน้ำจิ้มพม่า นี่ตั้งเตาแล้วค่ะตั้งเลยตั้งเลย ตอนนี้เราก็ตั้งหม้อเป็นที่ตั้งหม้อกระทะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะทอดกันเลย ร้อนมากทุกคนแบบยิ่งอากาศแบบนี้ร้อนอยู่แล้ว มันนั่งมานั่งอยู่กับไฟโอ้ร้อนกว่าเดิมนะคะ อาจจะเห็นต้องแบบกัน <laughs> ใส่เสื้อผ้าไปวันนี้แบบเซ็กซี่แอบเซ็กซี่นิดๆนะคะ ไม่ว่าไงนะคะ แอบไปถ่ายรูปนั่นแหละ <laughs> ตอนนี้รอน้ำมันร้อนเดือดน้ำเดือดน้ำน้ำร้อนเดือดเลยน้ำมันร้อนนั่นแหละรอน้ำมันมันร้อนเราก็จะทอด
ยังไหมใครกินไหมปะ
อยากกินมากเลย อันนี้ก็
ไม่ไปนะมีเสียงสีแดงๆนั่นน่ะเออเออเอออันสีแดง
<laughs> ใส่ลายกันเนี่ย เริ่มจากคลิปนี้ก็เข้าสู่โหมดทำอ่าเข้าสู่โหมดอะไรฮะของกินฮะจะทำของกินต่อไปเรื่อยๆเลย เขาบอกว่าถ้าควันน่ะมันไปตามทางคนไหนอ่ะเขาบอกว่ามีมีแฟนเยอะอ่ะ <laughs> เลยเขาเล่นกันนะตอนเด็กเอ่อเมื่อก่อนอ่ะ
ก่อน กันมาเฟียวกันมาเฟียวกันมาเฟียว
ๆน้องหายอะไร
เฟียว
กดด้วยกัน
อันนี้ก็เอาใบบัวบกใบบัวบกคลุกกับแป้งแล้วก็ทอดไหนอะไหนอะอืม
อืมก็มา
เอ๊ะ
เออ
มีวางฟองอีแม่ที่ว่าที่ให้ฟังอ่ะ
อาจองอาจอง
อาจอง
อาจอง
อาจองหัวใจก็หนึ่งดูที่ว่ากัดจ้วง
อาจอ
ใส่ใส่เอามีทางอะไร
เนี่ย
มันฟูมากเลย
แน่นอนพูดได้ไหม
ซอย
ของฟองไม่ไหว
ปูมากซอย มากมากซอย
น้ำพริกอันไหนอ่ะ
ที่ประสิทธิ์อะไร
นี่ต้องสองฟองเนาะ
กำจับไฟ
น่าทานมากเลยไม่น้องไม่เคยทำ
อ่อน นี่นี่นี่ ไฟไฟ
ทำให้กินเลยสักครั้งเดียวนะ ครั้งแรก หรือเปล่า เอ๊ะ
อันนี้ที่ให้เหมือนบนขายในกา
เอาตัว เออ มานี่มานั่งดินกันนั่งเนี้ยตั้งเลยกินอ่ะ
ฮะ
คือนะ ขึ้นเนาะ
จ้างอยู่ ตะเกียบอ่ะ
ไม่ค่อยเก็บ
เอาแบงที่จำจำ
อันนี้เขาแปลงได้
อืม
น่าทานอ่ะ
ความแก่คนบาปแล้วคนเราไหนว่ามา
นี่ สวยมากเลย <laughs> น่าทานมาก อันนี้ใบบัวบกนะคะ ใบบัวบกเจ้า
ดีรับ
ไม่ใช่นะคุณจะเนี่ย
ผมก็ แคบ เอ๊ะ
เฮ้ย
ตั้งอยู่ที่นี่ ไอ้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  เอ๊ะมึงมาเลยพ่อเนี่ย
จะสั่งเหรอ
อ่ะลูก ต่อด้วยมันฝรั่งจ้า มันฝรั่ง เออใช่เนาะมันฝรั่งเลย โอ้ น่าทานมากเลย
มันฝรั่งนะไม่ใช่มันไทยใหญ่
<laughs> มันไทยใหญ่ <laughs> อันนี้มันเมืองยางนะคะ
ใช่
อยู่เมืองยาง <laughs> เฮ้ย น่าทานจัง
ยัง ยัง บรรยากาศ
เหมือนกันครับเป็น
เราจะลองชิมดูกัน น่าทานมาก
กินเยอะ
ชิมเลย ชิมเลย
ชิมเลยชิมเลยอร่อยไหม
ชิมเลย
อร่อยน้ำ
อืม
อร่อยกินน้ำ
เออเอาอะไร
อร่อยกินน้ำ
อร่อยมากเลย จิ้มน้ำจิ้ม <laughs> น้ำจิ้ม แค่ไหนเนาะ อันนี้ใส่น้ำมะขามแล้วนะ อืม อืม อร่อย
กรอบดีเนาะเสียงแบบครึมครึมครึม
<laughs> มันกรอบมาก แป้งกรอบไง อันนี้จะเป็นมันฝรั่งนะทอดออกมาเหลืองๆเลย อร่อยมาก อร่อยมากยังไม่ทันชิมเลย อืม อร่อย ตั้งกินอยู่คนเดียว <laughs> ทอดทอดกินกินทอดทอดกินกิน เดี๋ยวเรารอ เฮ้ยควัน เดี๋ยวเรารอทอดเสร็จกันเลยทีเดียวนะคะ ไป นี่ทุกคน หม้อสุดท้ายแล้ว อือหือ นี่ เยอะแยะเลย น่าทานมาก น่าเสร็จหมดแล้ว อันนี้ ข้าวโพด เอ่อ มันฝรั่ง อันนี้หอมแดง อันกระเจี๊ยบ
ห้องมาโอ้ยเดี๋ยวนะ
อันนี้ อันนี้เป็นหมักน้อยนะ ทางนี้ หมักน้อยทางนี้ อันนี้เป็นถั่วฝักยาว อันนี้เป็นจะเป็นถั่วนั่นนะ แล้วก็มีใบบัวบก อืม โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ <laughs> ทุกคนอาจจะไม่เห็นอะไรมากเลย บอกว่าไปนาก็แบบไปเอาข้าวโพดกลับมาก็แบบเสร็จแล้ว แล้วก็มาทำอะไรนั่นนั่นนั่นก็ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว ทางน้องเหล่านี้คือแบบนั่งทอดไปกินไปกินทุกอย่างเลย นั่งแบบกิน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 นะ พี่สะใภ้ไม่กินอะไรเลยเลย นั่งแบบทอดอย่างเดียว น้องเหล่านี้นั่งกิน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 นะ <laughs> ตอนนี้อิ่มมากๆเลยน้องเหล่าเนี่ย ไม่สามารถที่จะมานั่งกินต่อได้แล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะนั่งกินต่อ ไม่สามารถที่จะนั่งกิน ต่อให้ทุกคนได้ชมกันว่ามันมีอะไรบ้าง เมื่อกี้ก็ถ่ายให้ชมกันแล้วว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ คือไม่สามารถที่จะมานั่งกินให้ชมกันแล้วค่ะ อิ่มมาก น้องเหล่าอิ่มมาก แล้วมันแบบ มันเป็นอะไรที่มันเป็นแบบ ของอ้วนๆของมันๆไง มันเป็นน้ำมันอะไรเงี้ย มันจะกิน กินกินแล้วมันจะเลี่ยนเลี่ยนอ่ะ เออ แต่น้องเหล่าเงินกินกินกินแบบกินกินกิน โอ้ my god <laughs> คลิปนี้ไม่มีอะไรมากจริงๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ อ่ะ ก็มาให้ พี่ เอฟ ซี หายคิดถึงกันกับพี่สะใภ้นะคะ นี่ จะเอ๋ ให้หายคิดถึงกัน ให้ <laughs> พี เอฟ ซี หายคิดถึงนะ อืมอืมก็ คลิปนี้ก็จะขอตัวทุกคนลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วกดติดตาม กดกระดิ่งทั้งหมดให้น้องหลาวเงินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมซับใน เฮ้ย
ซ้ำไหน
<laughs> รอเล่นค่ะ อย่าลืม subscribe ให้ด้วยน้องนะเอ่อให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายโล
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เย้